วันนี้ก็เป็นคืนแรกที่ทางเจ้าภาพ ได้สวดมาติกา แล้วก็ อภิธรรมจิตคัมภีร์เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แก่คุณแม่สำลีตัวปราม วันนี้ก็สวดขยายเยอะเหมือนกันเพราะว่า ปกติแล้วก็จะสวด ขยายเฉพาะปัญจขันธา วันนี้สวดขยายปัญจขันธาให้ เยอะ แล้วก็มาสวดขยายถปัญญติโย บัญญัติ6นะอาจจะยังไม่หมดยังเหลืออายตนะบัญญัตินะ ในแบบนี้ ท่านจะอธิบายเฉพาะปุคคลบัญญัติกิตาวตาปุคคลานังปุคคลบัญญัติ ท่านอธิบายเฉพาะบุคคลบัญญัติส่วนขันธบัญญัติอายตนะบัญญัติ ธาตุบัญญัติสัจจบัญญัติอินทรียบัญญัติอีก6อันท่านไม่ได้ขยายไว้ ก็อยู่ในวิปัสสนาภูมินั่นแหละนะอยู่ในวิปัสสนาภูมิ นะฉะนั้น การที่ได้สวดขยายนี่ก็เป็น นะความรู้ใหม่นะปกติก็สวดตามแบบนะซึ่งมันก็ไม่ยาว นะแต่ถ้าขยายเราก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งได้เพิ่มนะถึงว่าเราเอาแบบง่ายๆปกติแล้วสวดอภิธรรมก็จะ18 นาฬิกานะแต่งานนี้ก็ถือว่าสวดเร็วเพราะว่า นะงานแรกยังไม่เรียบร้อยแล้วเก็บกระดูกแล้วไปสวดมนต์ในบ้านอีกการที่ได้สวด แต่กลางวันนี้ก็ดีนะจะได้เสร็จไปเลยนะก็ถือว่า บริหารเวลาได้ดีนะเพราะว่าถึงจะมีสองงาน ถ้าเราบริหารจัดการเวลาได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำแบบเรียบง่ายนะทำแบบตามกำลัง มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะอย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อน นะธรรมะก็พยายามให้กำลังใจเจ้าภาพนั่นแหละ นะเราก็พยายามค่อยๆแก้ไขไปส่วนไหนที่ มันเป็นปัญหาเราก็ค่อยปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยก็ง่ายเลยล่ะอยู่วัดเนี่ย นะพร้อมวันไหนก็เผาวันนั้น นะไม่ทราบว่าเจ้าภาพจะไว้กี่คืน
ทุกคนยก เอาไว้ยังไว้เอาวันศุกร์
เผาวันศุกร์บอกวันนี้วันจันทร์เป็นบอก
วันพุธบอก
เผาวันพุธ <laughs> เผาวันศุกร์อาทิตย์เลยอันนี้วันนี้วันจันทร์เป็นบอก จันทร์อังคาร อีกคืนหนึ่งสวด2 คืน ถ้านานเกินไปเจ้าภาพคงจะไม่ไหวนะ เอาตามกำลังนะอยู่ในวัดไม่มีปัญหาหรอกนะ สวดให้แต่พรุ่งนี้คงจะสวด 18 นาฬิกาตามปกตินะแต่วันนี้ก็ถือว่า นะเอาแบบเรียบง่ายไปก่อนนะพรุ่งนี้ก็จะ 18 นาฬิกาเหมือนเดิมนะอันนี้คือเราเอาแบบเรียบง่าย เพราะว่า เราจะไป ทำใหญ่ขึ้นกำลังไม่ได้นะธรรมะพยายามบอกเจ้าภาพนะเอาทางกำลังเราแค่นั้นแค่นั้น นะเสียงนกเสียงกาเราเอาเป็นประมาณไม่ได้นะเพราะว่าบางครั้งนี่ นะคนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาเสียสมาชิกในครอบครัวไปเนี่ยเขาเสียใจมากอยู่แล้ว ชาวบ้านเราก็ต้องมาให้กำลังใจกันไม่ใช่มารอกินนะ รอให้คนตายแล้วมากินเหล้ามา แบบนั้นไม่น่าจะ นะ น่าจะเป็นอดีตไปแล้วแหละนะอยากทุกวันนี้อยากให้มันเรียบง่าย กรุงเทพก็ทำหมดแค่ประมาณ 60,000 นะสวด3 คืนนะเขาทำได้แต่เรายังไม่ไปถึงขนาดนั้นอย่างน้อยเราเอาแบบค่อยๆแก้ไขไปนะอาตมาก็เข้าใจอยู่บางเจ้าภาพเขาก็มีกำลังเขาทำได้ก็ไม่ว่านะแต่ถ้าเจ้าภาพงบไม่มีเราก็เอาตามเรานี่แหละไม่ต้องไปตามคนอื่นนะ แค่ไหนก็แค่นั้นนะเอาเรียบง่ายนะ ทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนะอาตมาก็อยากกินแบบนั้นนะ เราก็ทำตามเต็มที่ของเรานั่นแหละไม่เหมือนเต็มที่คนอื่นนะคนอื่นก็มีกำลังมากก็ทำไป ของเรามีกำลังแค่นี้ก็เอาตามกำลังของเราแค่นี้ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่แล้วแหละนะเพราะว่างานศพเป็นงานที่ทางเจ้าภาพไม่ได้เตรียมล่วงหน้าอยู่แล้วนะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการเท่าที่เราทำได้ โดยเฉพาะสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันญาติโยมคงจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะฉะนั้นเราต้องพยายาม บริหารจัดการให้ดีนะพยายามอย่าให้มันเกินกำลังตัวไหนที่มันหนักมากเราก็ลดนะ อย่างน้อยอยู่ในวัดในธรรมะว่าเบาได้เยอะเบากว่าในบ้านอยู่นะ เท่าที่ฟังดูโยมที่มาตั้งศพในบ้านกับตั้งศพในวัดเนี่ย เห็นความแตกต่างนะมีความแตกต่างฉะนั้นเราก็ให้ทำแบบสบายใจนะทำแบบสบายใจ โดยเฉพาะเรามีผู้นำที่ให้ คล้ายๆดูแลลูกบ้านนะธรรมะว่าดีนะธรรมะก็ชมเชยผู้ใหญ่บ้าน15นะผู้ใหญ่สุพจน์เราถือว่าใช้ได้ นะแบ่งเวลาทั้งที่หน้าที่งานก็เยอะส่วนตัวส่วนรวมนะฉะนั้นเราก็ช่วยๆกันไปนะทางวัดก็สถานที่เราพร้อมอยู่แล้วนะสถานที่เราสะดวกสบาย นะหลายๆอย่างพอที่จะช่วยได้ก็ช่วยนะถ้าไม่มีญาติจริงๆทางวัดก็ต้องเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วนะ ฉะนั้นนะเราก็พยายามร่วมด้วยช่วยกันนะช่วงนี้ปัจจัยของวัดไม่ค่อยมีงบเนื่องจากบูรณะเมรุหมดไป 280,000 นะ 280,000 กว่าบาทตอนนี้กำลังซ่อมหลังคาโบสถ์นะค่าแรง 50,000 ค่าของอีกยังไม่ได้คิด ฉะนั้นวัดใช้งบเยอะประมาณ 300,000 กว่าบาทนะเอางบกลางมาสำรองจ่าย ฉะนั้นหลายๆอย่างก็อาจจะยัง ไม่ลงตัวเท่าไหร่ก็ค่อยเคลียร์ไปปีนี้ไม่ เสร็จก็ปีหน้าก็ค่อยว่ากันไปก็เป็นเงินกลางวัดนะเราดึงมาใช้ก่อนแต่ว่าต้องเอาคืนนะกองทุนวัดนี่เป็นเงินที่ยืมมาใช้นะ พอถึงเวลาวัดมีงบไม่ว่าจะเป็นพวกกฐินอะไรพวกนี้เราก็จะเอางบไปคืนกองทุน เป็นการบริหารแบบพึ่งตัวเองนะ เข้มแข็งกว่าที่ก่อนเยอะนะฉะนั้นญาติโยมสบายใจ งานศพของโยมก็เหมือนกันอาตมาอยากให้ เราเอาดูกำลังของเราเป็นหลักญาติเราช่วยกันนะคนละนิดคนละหน่อยก็เสร็จเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนนี้เรามีพระสี่รูปสบายเลยโยมไม่ต้องไปเอามาจากข้างนอกถ้าเป็นสวดอภิธรรมนะ ลดภาระของโยมได้เยอะนะเพราะว่าเรามีบุคลากรครบทั้งสี่นี่ถือว่า นะงานพิธีเกี่ยวกับสวดอภิธรรมเนี่ยเราจะไม่เป็นห่วงแล้วนะ ฉะนั้นเราก็พยายามให้ทำตามกำลังของเรานะ อย่าให้เกินกำลังถ้าเกินก็ต้องรีบนะ เพราะว่าไม่อยากให้บานปลายนั่นเองเพราะว่างานศพเป็นงานที่บางทีโดยเฉพาะเรื่องครัวเนี่ยอาตมาก็อยากให้โยมเข้มสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเท่าที่ฟังโยมที่เขาเคยมาจัดอยู่ที่ในวัดนี่แหละเขาว่าจุดเสียก็อยู่ที่ครัวนี่แหละ แต่พวกเราคิดหาวิธีการที่จะประหยัดได้มันก็จะประหยัดนะถ้าทำแบบเก่ามันประหยัดยาก นะฉะนั้นเราก็ต้องมาจัดระเบียบตัวนี้แหละซึ่งต้องใช้เวลามากเรื่องปากเรื่องท้องเป็นสิ่งที่ปัญหามากแม้แต่เวลามีงานใหญ่ๆนั่นวันออกพรรษาที่ผ่านมานี่แหละกับข้าวเยอะแยะ นะสุดท้าย เราบริหารจัดการไม่ดีต่างคนต่างเอาสุดท้ายก็เลยกลายเป็น คนได้เยอะก็เอาเยอะคนได้น้อยก็ได้น้อยคนไม่ได้ก็ไม่ได้เลย นะฉะนั้นโยมก็บอกว่าพระอาจารย์น่าจะมาจัดระเบียบตรงนี้ก็ต่อไปก็คงจะค่อยๆจัดระเบียบให้ดีให้ได้ทุกคน ถ้าได้ทุกคนเราก็ ไม่ต้องให้ตักเองนะคล้ายๆกับไปเข้าแถวอย่างนี้ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเนี่ยเขาตักให้นะ แต่ละคนแบบนี้มันจะได้ทุกคนนะ ฉะนั้นอยู่ที่การบริหารจัดการแต่เราก็เห็นปัญหาอยู่นะว่าบ้านเราก็มีจุดที่ต้องแก้ไขเยอะนะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องค่อยๆแก้ไขไป เรื่องครัวสำคัญมากนะ เหมือนงานกฐินนี้ก็ได้คุยกับทางเจ้าภาพบอกว่าอยู่ ในบ้านเขาเอาครัวมาจากข้างนอกเลยทำมาจากนอก เขาไม่ได้บอกคนเยอะก็เลยบริหารจัดการง่าย แต่แรกว่าอยากมาตั้งวัดแต่ก็บอกว่าถ้าตั้งที่วัดในครัวเนี่ยเขาคุมไม่ได้คุมยากอันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องมาคิดหาทางออกช่วยกัน งานศพก็เหมือนกันถ้าเรา คุมรายจ่ายเกี่ยวกับอาหารได้เนี่ยมันจะประหยัดไปเยอะนะ ถ้ากรุงเทพเท่าที่อาตมาถามเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำครัวแบบเรานะ เขามาเขาเป็นในเมืองนะไม่เหมือนบ้านนอกมันอย่างเราความแตกต่างมันมีอยู่เขาก็มี ก๋วยจั๊บบ้างคนละถ้วยนะ ขนมปังคนละชิ้นเขากินแค่นั้นนะเขาไม่ได้กินบ่อยแค่นี้ครั้งเดียว วันเผาเขาก็ทำกับข้าวแค่วันเดียวแค่นั้นนะ มันเลยประหยัดเขาทำได้เพราะว่าในเมืองนี่เขาไม่มีเวลาจะมาอยู่มากินมาอย่างบ้านนอกเราอันนี้เป็นความแตกต่าง เขาจึงประหยัดได้ 60,000 ก็เสร็จนะ แต่มาก็อยากให้ประหยัดแบบนั้นเนี่ยแต่ว่าคงจะยากอยู่อยากให้ต้องใช้เวลา ฉะนั้นญาติโยมต้องหาวิธีการถ้าเราทำครัวเปิดแบบนี้เนี่ยมันเปลืองแล้วก็เอาแบบจ้างมาจากข้างนอกก็ได้นะเอาหม้อสองหม้อก็มาเลยหมดก็แค่นั้น นะแบบนี้ก็จะประหยัดได้แต่เราก็ต้องทนกระแสหน่อยเพราะว่าปากชาวบ้าน เขาเคยทำมาอย่างนี้นานไปแก้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะเจ้าภาพต้องเข้มแข็งจริงๆนะ วิธีการที่จะลดปัญหาเรื่องค่าอาหารที่มันคุมไม่ได้ นะที่ว่ามันเปลืองเกินไปให้กินเป็นเวลาเอานะมีแค่ไหนก็แค่นั้น นะอันนี้คือต้องใช้เวลาอยู่นะอาตมาก็อยากให้กำลังใจนั่นแหละก็เห็นปัญหาอยู่นะอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรพระก็คงจะไม่เปลืองเท่าไหร่ นะเปลืองเรื่องอาหารอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราพยายามกินเป็นเวลาหรือมีแต่ข้าวต้มตอนเย็นมีข้าวต้มนี้หน่อยก็พอ นะไม่ต้องไปทำให้มันหลายอย่างเอาอย่างเดียว นะนี่คือค่อยๆแก้ไปนะซึ่งมันต้องใช้เวลานะ เพราะว่าอาตมามาอยู่20 ปีอาตมาก็ยังแก้บางอย่างได้แต่บางอย่างแก้ยากมากนะถ้าเจ้าภาพไม่ให้ความร่วมมือจริงๆไม่ง่ายเลยนะเพราะว่ามันทำคนเดียวไม่ได้ มันเรื่องของชุมชนเราเป็นแบบนี้มานานแล้วแก้ยากนะความเคยชิน นะซึ่งติดคนเราเคยทำไงมันจะติดแบบนั้นมานะซึ่งมันแก้ยาก อาตมาก็พยายามทำใจนะบางอย่างได้อาตมาก็เอา บางอย่างแก้ไม่ได้อาตมาก็เป็นกรรมของสัตว์โลกไปมันต้องปลงนะถ้าไม่ปลงเราก็ทุกข์นะ ฉะนั้นหลายๆอย่างญาติโยมเข้าใจว่าอาตมาก็อยากให้ดีกว่านี้ นะเหมือนกับงานศพ นะเมื่อกี้นะฟังดูชาวบ้านบอกว่าดีนะพระอาจารย์ไม่มี พวกการพนันไม่มีเหล้าอาตมาก็ดีใจกับเจ้าภาพด้วย ก็ดีแต่พูดทางผู้ใหญ่ช่วยดูแลนั่นแหละช่วยดูแลอาตมาก็พยายามบอกเจ้าภาพนะตั้งไว้บ้านก็อาตมาขอสองอย่างเรื่องของมึนเมากับการพนันเนี่ยอยากให้มันมีถ้ามีแล้วมันอาตมาไปอาตมาก็ไม่สบายใจนะ ไม่สบายใจแล้วก็มันเป็นความรู้สึกภายในอ่ะนะ แต่ก่อนยังพอไปได้แต่ทุกวันนี้มันเบื่อมันไม่อยากไปยุ่งนะเพราะปฏิบัติถึงจุดนี้แล้วมันจะเบื่อของพวกนี้ของอบายมุขเนี่ย มันไม่อยากไปใกล้นะมันไม่อยากเห็นนะ แต่เราอยู่กับชาวบ้านนะเราบางอย่างเราก็เข้าใจอยู่ นะฉะนั้นญาติโยมก็ต้องเข้าใจทางวัดด้วยว่าวัดก็อยากให้ ดีขึ้นนั่นแหละอยากให้ประหยัดด้วย เราจะไปเอาแบบเดิมๆนะทำแบบเดิมๆพูดแบบเดิมๆเนี่ย โลกเขาไปไหนแล้วไปถึงบางที่บางแห่งเขาไปไกลแล้ว นะแต่ก็พยายามค่อยๆแก้ไปมันต้องใช้เวลา นะถ้าเราทำได้ชุมชนเราก็จะพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะอบายมุขเนี่ยมันเสื่อมอยู่แล้ว ทางของความเสื่อม เราอยากให้ชุมชนเราเจริญแต่เราทำเหตุของความเสื่อมอยู่เนี่ยมันจะเจริญได้อย่างไร วัดเราก็เหมือนกัน ถ้าอาตมาไม่ห้ามเรื่องบุหรี่เรื่อง เหล้าต่างๆพัฒนายากมากนะศรัทธาก็ไม่เกิด นะมันเกิดยากนะถ้าเรากล้าที่จะทำสิ่งนี้ห้ามสิ่งนี้นะ ญาติโยมก็ ใหม่ๆก็รับไม่ค่อยได้แต่นานไปก็เริ่มเข้าใจโอ้มันดี นะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องใช้เวลานะ ถ้าเราจะพัฒนาชุมชนของเราเราพัฒนาทั้งจิตใจด้วยนะอันนี้เรื่องของศีลธรรมนะส่วนทางโลกก็ว่าไปทางโลกไปเรื่องของศีลธรรมเราก็ต้องยกระดับเรา ถ้าเรามีหลักศีลธรรมที่ดีเนี่ยปัญหาต่างๆมันจะลดน้อยลงนะ อันนี้คือสิ่งที่จะตามมานะแต่ต้องใช้เวลาเนื่องจากคนจำนวนมาก เราจะให้เป็นตามที่เราต้องการทุกคนยากมากนะอาตมาเลยพยายามค่อยๆแก้ไขไปสำหรับส่วนรวมแต่ส่วนตัวอาตมาทำเต็มที่ เหมือนอย่างสวดมนต์นี่แหละ ถ้าเราจะสวดแบบง่ายๆก็ได้เอาแค่จบ นะเหมือนอย่างบรรซาดบอกเอา สวด ทำแค่พอเป็นพิธีอ่ะ นะโยมจะชั่วยังไงไม่ต้องไปบอกไม่สอนแบบนี้มันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ นะหน้าที่ของพระคือบอกว่าอันนี้ดีนะโยมนะทำแล้วได้บุญได้กุศลอันนี้ทำแล้ว ได้บุญกุศลน้อยนี่แต่มาก็ต้องบอกนะแต่มาเรียนมาปฏิบัติมานี่ มันจะไปทำแบบนั้นทำไม่ได้ นะนี่คือปฏิปทาแต่ละรูปไม่เหมือนกัน นะให้เราไปทำแบบวัดอื่นนี่คงจะยากอยู่นะ เราจะให้วัดอื่นมาทำแบบวัดเราก็ยากนะเพราะเขาเป็นอย่างนั้น นะอันนี้คือให้ญาติโยมเข้าใจว่าเราต้อง มีหลักเป็นของตัวเองอย่างน้อยอาตมาก็ได้เรียนมาปฏิบัติมานี่อาตมาก็ต้องมีอะไรที่ต่างจากเดิมแน่นอนนะใช้เวลาขนาด40 ปีนี่ไม่น้อยเลยในการศึกษาในการค้นคว้า ในการพัฒนาตัวเองพัฒนาความคิด พัฒนาสติปัญญานะ หลายๆอย่างมันต้องใช้เวลานะไม่ใช่ว่าจะทำได้ภายในวันสองวันปีสองปีสะสมมานาน ฉะนั้นชุมชนของเราก็เหมือนกันเราจะยกระดับไปข้างหน้านี่ ผู้นำเบื้องต้นคือผู้นำต้องเข้าใจทางวัดด้วยว่าวัดมีนโยบายแบบไหนมีความคิดอย่างไร นะถ้าเข้าใจเดี๋ยวมันจะง่าย แต่ถ้าผู้นำจะเอาชนะพระอย่างนี้พระต้องตามอย่างนี้ตายเลยโยมนะ บางทีเขาไม่รู้เรื่องวัดนะมันอย่างที่อาตมาบอกนั่นแหละจะไปเผา3 บ่าย 3 บ่าย 4กว่าจะได้เก็บกระดูกกว่าจะสวดมนต์เย็นอีก เขาไม่รู้นะเขาคิดว่าความคิดของเขาดี ถูกที่สุดเนี่ยอาตมาบอกว่าอาตมาไม่ได้ เราเคยเป็นแล้วเป็นปัญหาอาตมาก็ต้องพยายามแก้นะฉะนั้นให้เข้าใจทางวัดมันก็จะง่าย นะอันนี้คือแต่ละคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองพระก็มีหน้าที่บอกสอนแล้วนะ ตามหน้าที่อยู่แล้วส่วนโยมจะทำได้ขนาดไหนก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่โยม หน้าที่พระคือบอกนะนั้นดีอันนี้ไม่ดีหน้าที่ของพระนะ ส่วนญาติโยมจะทำได้ขนาดไหนแล้วแต่กำลังสติปัญญาของแต่ละคนไม่เท่ากัน กำลังทรัพย์ก็ไม่เท่ากันนะเราก็เอาความไม่เท่ากันนี่แหละเราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะ อาตมาก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างน้อยอาตมาก็บอกว่าตอนนี้บอกแล้วนะ ถ้ามีปัญหามาโทษอาตมาว่าทำไมพระอาจารย์ไม่บอกไม่สอนอาตมากลายเป็นผิดอีกทั้งที่อาตมาก็ไม่ได้ อยากอยู่เฉยๆแต่มันเฉยไม่ได้บางอย่าง โดยหน้าที่คือต้องบอกนั่นแหละนะ อันไหนไม่ดีไม่เหมาะสมอาตมาก็ต้องพูดไว้ก่อนนะ อย่างน้อยโยมจะได้รู้ว่าอาตมาเรียนมานะปฏิบัติมานะจะให้อาตมาอยู่แบบพระหลวงพ่อหลวงตานี่ไม่ได้นะ ฉะนั้นมันมีแนวของแต่ละคนอยู่พระแต่ละรูปก็ไม่เหมือนกัน ความชอบความถนัดไม่เหมือนกันญาติโยมก็เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน นะถนัดไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็อยู่แบบมีระเบียบนะอยู่วัดก็มีระเบียบวัด โยมอยู่หมู่บ้านก็มีระเบียบของหมู่บ้านหลายๆอย่างตรงนี้มันก็จะทำให้หนุนกัน นะสิ่งไม่ดีมันก็จะค่อยๆค่อยๆผ่านพ้นไปนะ พอสิ่งไม่ดีผ่านพ้นไปสิ่งดีมันจึงเกิดได้ การพัฒนาครอบครัวเราจะเจริญได้ก็ต่อเมื่อเราต้องปฏิบัติธรรมด้วยนะอยู่ในธรรมด้วย อันไหนไม่ดีเราก็ลดละเลิกไปนะอันไหนยังไม่ได้เลิกไม่ได้ก็ต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลาการทำบุญงานศพก็เหมือนกัน เราก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนา นะอาตมามาอยู่20 ปีอาตมายังทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่านะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะอาตมาเข้าใจว่ายากมากเท่าที่ ผ่านๆมาแต่ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนสูงมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนอาตมาไม่เสียเวลากับโยมคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าถ้าปฏิบัติมันจะทิ้งของเรื่องของโลกต่างๆเนี่ยไม่สนใจนะใครจะเกิดใครจะตายไม่สนใจทั้งนั้นเอาตัวเองอย่างเดียวปฏิบัติทั้งนั้นมันไปไม่ได้ไปห่วงไม่ได้ห่วงญาติพี่น้องแม้กระทั่งพ่อแม่ก็ยังห่วงไม่ได้เลย ห่วงตัวเองก็ยังบางทีอะไรอาวรณ์ก็ไม่ได้เพราะปฏิบัติมันต้องเด็ดขาด อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดเพราะว่ามันต้องเสี่ยงกับความต้องสู้กับตัวเองอ่ะสู้จิตใจนี่แหละ นะไม่ง่ายเลยฉะนั้นไปอยู่ป่าอยู่เขาก็ต้อง สู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเขาทดสอบทดลองไม่ใช่ธรรมดานะยากมาก นะถ้าไม่แกร่งจริงคือเสียผู้เสียคนเลยนะ ไม่ใช่ง่ายๆแต่มาจึงบอกว่ามันยากมาก การเรียนว่ายากนะมาปฏิบัติอีกยากอีกนะแต่ก็ต้องทำให้ได้นะพอทำได้ระดับหนึ่งเราจะเห็นความแตกต่าง ถ้าเราไม่กล้าเราก็จะเป็นคนกลัวตลอดนะบางทีเราก็ต้องทำไปก่อนถ้ามันไม่ผิดถ้ามันผิดพลาดอะไรเราก็แก้ไขที่หลังนะ เพราะว่าการที่เรากล้าที่จะทำกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นการพัฒนา นะกล้าที่จะคิดต่างจากเดิมนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ได้นะไปต่างจากครูบาอาจารย์ แม้แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไป ต่างอย่างนี้เนี่ยเขาโจมตีเลยนะยิ่งสื่อทุกวันนี้แต่อาตมาคิดว่าอาตมาก็เรียนมานะ แต่อาตมาไม่ได้เรียนเนี่ยค่อยว่ากันอาตมาเรียนมาปฏิบัติมาอาตมาก็พอรู้อยู่ว่าบางครั้งที่เราตามเขาเนี่ยตามโลกมันอาจจะถูกแบบโลกโลก แต่ไปลึกๆกว่านั้นมันอาจ จะผิดก็ได้นะเพราะมันมีทั้งถูกทั้งผิดนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นมุมของตัวไหนกฎหมายหรือเปล่า กฎหมายนั้นประกอบด้วยธรรมหรือเปล่านะมันก็มีอีกรายละเอียดนะ กฎหมายแต่ละประเทศเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่เหมือนนะ ฉะนั้นความแตกต่างมันมีอยู่นะมุมของพุทธะเป็นยังไงมุมของธรรมะ มุมของสังฆะนะมุมของพระพุทธเป็นยังไงมุมของพระธรรมมุมของพระสงฆ์ นะมันมีมุมของตัวเองอยู่ ฉะนั้นให้เราเข้าใจว่าบางอย่างที่มันต่างจากเดิมมันอาจจะดีกว่าเก่าก็ได้หรืออาจจะไม่ดีกว่าเก่าก็ได้ แต่คนมีปัญญาก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ อย่างสิ่งดีก็ต้องเรียนรู้ไม่ดีก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ แล้วเราจะพูดได้ว่ามันดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรงานศพของเราก็เหมือนกัน เจ้าภาพจะรู้เลยว่าโอ้บางทีคิดไม่ออกเลยนะ มันตื้อหมดเลยก็ต้องอาศัยนักทายกผู้นำช่วยบอกทำอันนั้นนี่บ้างอันนี้บ้างญาติ ช่วยกันก็จะงานไปได้นะ อย่าลืมว่าคนเราบางทีไม่เคยจัดหรือบางทีนานๆจากครั้งนี่มันก็ตื้อเหมือนกันสมองนะ ฉะนั้นเราค่อยๆทำไปตามกำลัง ถ้าเราทำไปแล้วได้แค่ไหนเราก็พอใจ นะ ให้เรามีความพอใจว่าเราได้ทำแล้ว นะ สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพตั้งใจทำในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ส่งส่วนบุญกุศลไปให้แก่คุณแม่สำลี จวบรำ ตลอดถึงเหล่าเทวดารักษ์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย วิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย โพธิสัตว์ทั้งหลาย พรหมยักษ์ทั้งหลาย ได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นจงสมผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ก็คิดว่า